สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศอึมครึมคือเก่าครับ แต่ว่าธรรมชาติสวยงามขนาด เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะในบริเวณใกล้ๆบ้านครับ แสงแดดบ่ค่อยมีพี่น้อง แต่ว่าต้นไม้ ถ้ามันแสงแดดออกก็สิคักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเปลี่ยนสีพี่น้อง เบิ่งพุ่นอยู่หลังเฮือนตัวนั้น เป็นสีเหลืองทองพี่น้อง มืออาจสิสั่นจักหน่อยเด้อเนาะพี่น้อง เพราะบ่ได้เอาไอ้ไม้กันสั่นมาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่งจักคราว เป็นถนนเส้นที่ผมอยู่นี่แหละ หมู่บ้านที่ผมอยู่ ใบไม้กำลังร่วงพี่น้อง เข้าหน้าหนาว เบิ่งมันเปลี่ยนสีพี่น้อง ต้นไม้แต่ละต้น โอ้ ตาสะออน ต้น โอ้ เสียดายมือสั่น สิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ <coughs> โอ้ย เพิ่งนอนตื่นใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่เป็นเวลาเกือบจะบ่ายสองโมงแล้วครับ เพราะผมเข้างานกะดึก ตื่นสายมื้อนี้ เพิ่นสิต้องลมหนาวพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ร่วงลงแบบนี้ เต็มถนนเต็มบ้าน ต้นนี้กำลังสิร่วงพี่น้อง เปลี่ยนสี บ่รู้เขาเอิ้นต้นหยัง แต่ส่วนมากสิเป็นต้นเมเปิลเขาจะเอิ้นพี่น้อง เป็นโม เมเปิลเหลือง เมเปิลแดง เมเปิลทองบ่ มันหลายสายพันธุ์พี่น้อง เบิ่งมุมนี่พี่น้อง มุมเฮือนหลัง เออ สะออน เบิ่งหลังบ้านเขาเจ้า อืม แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งแล้วงามพี่น้อง แปลกหูแปลกตาดีบ้านเขาเจ้า เบิ่งมุมบ้านแถวนี้เต็มคัก แดงจึ่งขึ่ง จักสีแดง สีทอง สีส้ม สีม่วง เหลืองซึลึพี่น้อง เสียดายแต่แดดบ่ออก คันแดดออกแต่สิงาม ตัดกันหลายสีเนาะ มันน่ะงาม มาเที่ยวนำกันพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาส เบิ่งต้นนี้ อ่า ตาสะออน โอเคครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศอึมครึมคือเก่าครับ แต่ว่าธรรมชาติสวยงามขนาด เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะในบริเวณใกล้ๆบ้านครับ แสงแดดบ่ค่อยมีพี่น้อง แต่ว่าต้นไม้ คันแม่นแสงแดดออกคือสิคักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเปลี่ยนสีพี่น้อง เบิ่งพุ้น อยู่หลังเฮือนตัวนั้น เป็นสีเหลืองทองพี่น้อง มืออาจสิสั่นจักหน่อยเด้อเนาะพี่น้อง เพราะบ่ได้เอาไอ้ไม้กันสั่นมาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะเบิ่งจักคราว เป็นถนนเส้นที่ผมอยู่นี่แหละ หมู่บ้านที่ผมอยู่ ใบไม้กำลังร่วงพี่น้อง เข้าหน้าหนาว เบิ่งมันเปลี่ยนสีพี่น้อง ต้นไม้แต่ละต้น โอ้ ตาสะออน ต้น โอ้ เสียดายมือสั่น สิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขอโทษหลายๆ <coughs> โอ้ย เพิ่งนอนตื่นใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่เป็นเวลา เกือบจะบ่ายสองโมงแล้วครับ เพราะผมเข้างานกะดึก ตื่นสายมื้อนี้ เพิ่นสิต้องลมหนาวพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ร่วงลงแบบนี้ เต็มถนนเต็มบ้าน ต้นนี้กำลังสิร่วงพี่น้อง เปลี่ยนสี บ่รู้เขาเอิ้นต้นหยัง แต่ส่วนมากสิเป็นต้นเมเปิลเขาจะเอิ้นพี่น้อง เป็นโมเมเปิลเหลือง เมเปิลแดง เมเปิลทองบ่ มันหลายสายพันธุ์พี่น้อง เบิ่งมุมนี่พี่น้อง มุมเฮือนหลัง เออเป็นสิอ่อน เบิ่งหลังบ้านเขาเจ้า อืม แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งแล้วงามพี่น้อง แปลกหูแปลกตาดีบ้านเขาเจ้า เบิ่งมุมบ้านแถวนี้เต็มคัก แดงจึ่งขึ่งจักสีแดง สีทอง สีส้ม สีม่วง เหลืองซึลึพี่น้อง เสียดายแต่แดดบ่ออก คันแดดออกแต่สิงาม ตัดกันหลายสีเนาะมันน่ะงาม มาเที่ยวนำกันพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาส เบิ่งต้นนี้ ซึ่งแต่ละหม้องแต่ละต้นมันก็คล้ายๆกันพี่น้อง เพียงแต่คนละสไตล์ สไตล์ง่าไม้สไตล์นั้นคนละอย่างเนาะ มันสิออกสีทองทั้งหลายพี่น้อง เนี่ย อย่างต้นนี้ ออกสีทองเต็มต้น เหลืองระเห่อพี่น้อง จากสีเขียวๆถูกลมบ่กี่มื้อพี่น้อง ประมาณสามมื้อบ่เห็นมันลม ตอนนี้กลายเป็นสีทองหมดเลยนี่ แต่สะอ่อนพี่น้อง เสียดายแดดบ่ออกคัก มันแดดออกคักนี่โอ้ยแสงเพิ่นพี่น้อง เป็นเมืองที่งามหม้องหนึ่งพี่น้อง จุดท่องเที่ยวก็หลายอีก เมืองที่ผมอยู่นี่ เราออกไปทางใดก็มีแต่หม้องท่องเที่ยวหม้อง พวกทะเลอ้อมพี่น้อง ทะเลอ้อมเมือง ถืออากาศเย็นเลยอยากหนาวแล้วผมก็เลย <coughs> โทษด้วยล่ะครับ เนี่ยมุมนี้พี่น้อง ลองดู แปลกหูแปลกตาดีพี่น้อง เราเบิ่งมันก็งามไปอีกอย่างหนึ่งเนาะเฮ็ดให้ชีวิตชีวาเรา มีกำลังใจสิทำงานหรือว่าต่อสู้ในโลกต่อไป สีแดง ออกสีส้มสีม่วงก็มี เสื้ออ่อนตัวพี่น้อง ย่างเล่น ออกมาย่างน้อยหนึ่งตื่นขึ้นเลย ก่อนที่ถาไปรับเอาลูก เลยพาพี่พาน้องออกมาเลาะเบิ่งอากาศเบิ่งบรรยากาศเบิ่งใบไม้ก็น่าวะ นี่ต้นนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง เป็นต้นเมเปิล คล้ายๆต้นโพบ้านเฮานะ แต่เสืออ่อนแดงสลือเลย จักหน่อยก็ร่วงโรยทิ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่กลางบัดนี้ นี่เพิ่นเฉลิมฉลองเทศกาลจักหน่อยก็ฮาโลวีนพี่น้อง <laughs> ตลกดี ใกล้จะเข้าฮาโลวีนแล้ว ซึ่งตรงนี้มันห่างจากบ้านผมประมาณบ่ฮอดห้าร้อยเมตรครับ ย่างออกมาอีกถนนเส้นหนึ่ง มันจะเป็นพาร์ค เรียกว่าสวน เบิ่งดูต้นอันนี้ ไปมุมไหนก็หลายหลายพี่น้องต้นแอปเปิลคอร์ดก็เป็นแอปเปิลคอร์ด แอปเปิลคอร์ด นี่ต้นนี้ก็ดกเต็มต้นอยู่แดงสลืออยู่ เขาบ่ค่อยกินกันครับพี่น้องแต่คนเฮาเนี่ยที่ว่ากินแดงสลือ รสชาติคล้ายๆหมากกะทันพื้นบ้านเฮานะครับ หรือว่ากับกับแอปเปิลนั่นแหละครับแต่ว่าเฮากินแทนส้มแทนเนาะอยู่นี่มันบ่มีหมากกะทันบ่มีบักขามบ่มี เดี๋ยวผมจะพาขามไปเบิ่งฟังนะเมื่อแบบนี้บ่ค่อยมีคนมาเล่นหรอกครับ อากาศมันก็บ่ค่อยนั่นนำเนาะมันเย็น ผมย่างมาคราวเดียวนึงยังปวดมืออยู่เย็นแต่คนก็เอิ้นวิวิกิสันพาร์คครับ เป็นพาร์คถือว่าใหญ่อยู่ครับอยู่นี่ประมาณสิบไร่พุ่นแหละเกือบๆสิบไร่พุ่นมั้งครับต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีกันเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งมุมนี้ จะสะอ่อนแต่พี่น้องย่างจั่งใดก็บ่เบื่อ อยากไปเบิ่งมุมนั้นอยากไปเบิ่งมุมนี้ช่วง เบิ่งดู ปานของปลอม คือกันกับ เป็นต้นไม้พลาสติกเป็นต้นไม้กระดาษไปแนวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูมุมนี้ เอ้ยแต่สะอ่อนคัก แดงตัดเหลืองตัดเขียวตัดส้ม โอ้พี่น้องแต่สะอ่อนสะอ่อน ผมไปย่างเล่นบ่เบื่อพี่น้องยามนี้มื้อใดลมบ่ค่อยแรงนะ แต่ถ้าเกิดลมแรงหลายมันก็บ่ไหว แสบเบิดหูเบิดตาแสบกระตนกระโตเราพู้นแหละใบถูกต้องลมลมเย็นๆนะ ต้นหนึ่งอยู่มุม เพิ่นเฮ็ดหม้องให้ไปให้เด็กน้อยเล่นพี่น้อง เขาทุ่มเทกับเด็กน้อยกับเยาวชนกับไอ้เด็กเล็ก คักพี่น้อง ไผอยากเล่นก็มาเล่นฟรีครับพี่น้องอยู่นี่ เป็นภาค ในใจกลางบ้าน สมกันกับเราเสีย tax เสียอันนั้นให้เขาอยู่เฮ็ดงานมาเสีย tax เนาะ แต่ว่าเขาก็บ่ได้เอา tax หนีไปทางอื่น เขาก็เอา tax มาพัฒนาบ้านเมือง หรือว่าภาษีนะครับ เอามาพัฒนาบ้านเมืองเอามาพัฒนาชุมชน ก็เฮ็ดได้พี่น้องสถานที่ตรงนี้ก็นี่จากถนนครับ เพิ่นสิเฮ็ดยาวเข้าไป ไผอยากมาเล่นมา กินลมชมวิวอยู่นี่ก็ สนุกมากครับพี่น้อง สุดแต่ว่าคนเขาบ่ค่อยออกมา ของเขาเห็นดุเนาะ แนวบ้านเมืองเขาอยู่นี่เขาเห็น บ้านเมืองเขาเป็นแบบนี้เขาก็เลยบ่ค่อยสนใจ แต่เรามาอยู่ต่างหูต่างตาเราก็ยังมาเห็นเนาะพี่น้อง เบิ่งเนินนี่ ไปยืนเบิ่งเทิงโนนกันพี่น้อง <coughs> เบิ่งที่เพิ่นยื่นเข้าไปข้างในพี่น้อง เฮ็ดไว้เพื่อประชาชนทั้งนั้นแหละพี่น้อง จะแม่นคักบ้านเขาเจ้า ถึงฝั่งนั้นเป็นสนามเบสบอล ก็บ่แม่นสนามครับเพิ่นเฮ็ดป้ายไว้ให้เด็กน้อยไปทุ่มบอลทุ่มนั่นเล่น เบิ่งมุมนั้นเหลืองเอออยู่ อืม เสียดายแต่บ่แดดพี่น้องมื้อนี้ รู้สึกลมๆ สงสัยฝนสิตกมื้ออื่นนี่ มื้อแลงนี่ก็บ่จัก อันนี้เป็นต้นสนครับ สนขาว เพิ่นมาปลูกไว้บ่หรือจั่งใด หรือมันเกิดเองบ่หรือจั่งใดบุนี่ ซึ่งผมมาอยู่นี่ก็เห็นอยู่แบบนี้อยู่แล้ว ต้องกันกับเสียงลม ใบไม้กำลังแห้ง มึงดูพี่น้องมุม เดี๋ยวลงไปแฮ่งคัก โอ้ ตาสะออนพี่น้อง บ้านเมืองเขาเฮ็ดอิหยังก็อุดมสมบูรณ์เนาะ เฮ็ดอิหยังคือบ่ลงโตไปเบิดนะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดจักเป็นแนวใด บ้านเมืองเขาพัฒนาได้ เขาเฮ็ดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือว่า บ่แต่ว่าเขาเฮ็ดอิหยังนะพี่น้อง ถือว่าลงโตนะ สำหรับผม ผมมองเบิ่ง บ่แม่นว่าย้องยอเขาเด้ เราก็ต้องเอาความจริงมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะผมเฮ็ด เห็นเขาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ รู้สึกว่า เออ ได้ข่าวว่าเขาสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ มันออกมาแล้วมันลงโตนะพี่น้อง คือสถานที่หม่องเด็กน้อยเล่นตรงนี้คือกันนี่ แต่กี้ตอนผมมาอยู่ในเมืองนี่ใหม่ๆ เป็นไม้พี่น้อง เป็นโครงไม้ เป็นสนามทราย บัดนี้เขาเอาเปลือกไอ้ต้นไม้นะพี่น้อง ที่เขาสีแล้วนะ เนี่ย ที่เขาสี สีต้นไม้จัก ไม้โคน ไม้ล้ม ไม้นี่ เขาก็บ่ได้เอาหนีไปทางใหม่เด้พี่น้อง เขาก็มาลงแบบนี้ บาง บางจุดก็เป็นทราย บางจุดก็เป็นไม้ บางจุดก็เป็นยางพี่น้อง เขาเฮ็ด แต่จุดนี้เป็น เป็นเศษไม้ สีแล้วก็มาถิ่มลงนี่ มันก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นระบบเซฟตี้ ถ้าเกิดเด็กน้อยตกลงมามันก็ยังนุ่ม ดีกว่าตกลงมาถืกดินถืกหินพี่น้อง มันสินุ่มกว่ากันหน่อยหนึ่ง เซฟตี้ไปหน่อยหนึ่ง เว้าซะง่าย นี่ต้นนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างกลับออกไป มันกำลังร่วงพี่น้อง ใบไม้กำลังร่วงเต็ม แต่ร่วงแล้วมันก็บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันก็เอารถตัดหญ้ารถน่ะมาตัดแล้วก็มาดูดไปพร้อม ดูดไปเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดฝุ่นเฮ็ดปุ๋ย ออกมาขายคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดปุ๋ยหมัก ไอ้ปุ๋ยไอ้ใบไม้ปุ๋ยอันนั้น ซึ่งทรัพยากรของประเทศเขามันอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันก็ลงโตเบิด มันบ่คือบ้านเรา บ้านเรามันเพิ่นพัฒนาหรือว่ารักษาบ่ได้ สิเป็นของรัฐบาลก็พอปานนั้น คันสิเป็นของเอกชนก็พอปานนั้น ซึ่งเขากับเรามันต่างกันหลายพี่น้อง คิดใช้ง่ายแต่ว่าเงิน เขาดอลหนึ่งเฮายี่สิบห้าบาทจั่งมาซื้อเขาได้เนาะพี่น้อง ยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทจั่งซื้อเงินเขาได้ดอลหนึ่ง มันห่างกันยี่สิบกว่าเท่าพี่น้อง มันก็เลยเป็นอิหยังที่ว่า พัฒนาบ่อยากทันเขา ขอโทษเด้อครับถ้าเกิดผมเว้าผิด เว้าแล้วเพิ่นสิว่าสรรเสริญเยินยอแต่ประเทศเขาแท้เพิ่นสิว่า ก็เอาความจริงมาเว้าเนาะพี่น้อง เขาเฮ็ดได้เราก็ต้องยอมรับเขา เพราะว่าเว้าความจริงก็เป็นสิ่งที่บ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อครับ เกิดมาเป็นคนเราต้องสู้ เส้นทางชีวิตของคนแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง เราเลือกเดินได้แต่ว่าบางเทื่อมันบ่ถูกทางก็เราก็ต้องถอยกลับมาใหม่พี่น้อง บางคนเดินได้ทางที่ดีก็โชคดีนำครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างกลับเลาะไปบ้านบ่ได้ไกลจากบ้านผมครับนี่ถนนเส้นกำลังเปลี่ยนสีกันครับพี่น้องเสียดายแต่บ่แดดมื้อใดแดดเดี๋ยวผมสิพาเลาะเบิ่งใหม่ดูมุมนะกำลังผลัดใบกำลังเปลี่ยนสีซึ่งในเมืองนี่ก็มีรถบัสแล่นอ้อมคือกันพี่น้องนี่เป็นรถบัสแล่นอ้อมส่งคนนำตัวเมืองตัวบ้านเบิ่งหมากอันนี้ผมมาพ้ออีกเลยเป็นหมากของดอกไม้พี่น้องเพิ่นอยากร่วงถนนเส้นในเหลืองสะลึโอ้แต่มันงามคักไปเดี๋ยวผมสิพาย่างกลับเลาะไปบ้านโทสิได้ออกไปรับเอาลูกเนี่ยบ้านเขาพี่น้องเก็บใบไม้เก็บนั้นมาตั้งถิ่มไว้หน้าบ้านรัฐบาลก็มาเก็บเอาไปถิ่มเก็บไปเฮ็ดปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังเพิ่นพอแต่ว่าเราเก็บออกมาตั้งหน้าบ้านให้เขามันเป็นมื้อพี่น้องถนนเส้นที่ผมอยู่นี่วันอังคารนี่สิเก็บเป็นพวกรีไซเคิลเป็นพวกไอ้ขวดกระป๋องพวกต้นออกสีน้ำตาลสีส้มสีคล้ำสีบ่บ่จักสิบรรยายพี่น้องเว้าบ่ถูกเพราะว่ามันหลายสีต้นเหลืองบ่ไปบ่มาก็หลงก็สนล่ะพี่น้องหลีกรถเขาเมื่อกี้นี่เนี่ย ย่างออกจากถนนนี้มาก็สิเป็น ต้นนี้ยังเขียวปึ๊ดเลย เป็นยังบ่ทันเปลี่ยนสี เนี่ยมันสิเป็นหม่องจอดรถครับเพิ่งเพิ่งมาเฮ็ดได้ปีหนึ่งนี่แหละแต่ว่าเพิ่งมาเฮ็ดป้ายให้ ป้ายหม่องจอดรถรถบัส อยู่เยื้องๆจากหน้าบ้านผมครับ ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้อง เฉพาะอากาศเป็นมืดๆครึมๆ เบิ่งว่าแอปเปิล อยู่ข้างหัวเขาเจ้า เป็นหน่วยดกเต็มเลยแต่บ่ค่อยกินพี่น้อง มันหลายๆเขาก็กินบ่ต่อบ่ทนเนาะ เดี๋ยวผมขอจบภาพบรรยากาศไว้แค่นี้เด้อสะพี่น้องฝนสิตกแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าสิพาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเบิ่งพาเบิ่งมุมนี้อีกกัน เป็นของแถมให้พี่ให้น้อง เนี่ยเป็นถนนหน้าบ้านพี่น้อง นี่กำลังเปลี่ยนสี จะเชื่ออ่อนครับ มันรู้ครับพี่น้อง อันนี้เป็นถนนอยู่หน้าบ้านผมครับ แดงจึงคืงแดงซิดเลิศพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ในคลิปในวิดีโอหน้า โอเคบ๊ายบาย ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย